มื้อแลงคาราโอเกะไทยแล้วนี่หัวหน้างานต้องเปิดวงคาราโอเกะเด้บริษัทไงน้อยเขาทำหน้าที่ของใครของมันเราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็สิเนี่ย
โอ้กินมาม่าห่อของไงอิ่มยังว่าเนี่ยหมดอยู่ด้วย
เอาคือไปกินให้มันหมด
มันแหน่นท้องก่อนปิดไว้อยู่มันค่อยจะไปกิน
เริ่มกินนี่ก่อนโกโก้ก่อนมาเจ้ามีกับโกโก้นะจ๊ะขอโทษหลายๆนะจ๊ะผู้ข่อยอยู่ของผู้ข่อยแล้วเขาเจ้ามาตามเขาเจ้าไม่ได้บอกผมว่าสามทางก็สิได้อยู่ประมาณ8วะ9
ต้องเบิ่งก่อนครับ
คือห่อนเด้อโอ้นมเจ้าเดือดไรแล้วกล้องข่อยก็ฮ้อนแล้วสิบ่ระเบิดบ่สิบ่ลงบ่เพราะว่าอ้ายเราก็สิเขาถ่ายไปพุ่นไปเขาตัดไปพุ่นไป
ตัดแล้วไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ตัวแม่แม่คือโอ้ยเนาะทางสองเป็นอีกขีดได้จี <laughs> สิบ่ได้ซิปนึงบ่
ที่จริงน่ะข่อยบอกเขาเจ้าอยู่ว่าเฮ็ดกันเองเด้อเพราะว่ามันเป็นงานแบบเฮ็ดได้หลายก็ได้หลายนะอันนี้ว่าเป็นงานเจ้าของอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ได้เก็บมาคือไปรับต่อโทรหาเขาเสียวโทรหาคนเก็บที่ว่าไม่ได้ทำความสะอาดมา
เอ้
เดี๋ยวราคาเท่านี้เขาก็ไม่เก็บเอาคือทำความสะอาดอะค่ะเอาติ้งเอาหยังออกเอาบัวเหรอข้วนเหรอขั้ว
ย คั่วคั่ว
เอาขั้วออก
เอาคั่วออก
ขั้ว
เอาขวน
เอาขวนอยู่บ้านเจ้าวางไหนขวน
ควนควน
ขวนว่าสั่นอันนี้แม่พระเจ้า
ควน
ได้ซับแล้วขั้วนี่แบบนี้ค่ะเล็กๆอะค่ะเอาออกนะคะที่ไม่ได้เก็บไว้เดี๋ยวประเด็นนี้อันนี้ไม่ถ้าขยะคือใบไม้แห้งใบไม้เปียกลูกดิบลูกไม่แดงเอ้ยลูกไม่ดำลูกออกจากขาวๆเขาก็ต้องเอาออกหมดคุณเพื่อนที่เห็นที่สายตาเรามองเห็นเอาออกให้หมด
วัยรุ่นวัยรุ่นอันนี้ก็วัยรุ่น
นำมา
น้ำมา
โอ้ยเสียงดัง
เออหูจักสิคุ้งให้เขาอยู่ข่อยบ่ได้ปิดแต่
เอาก็สิไปขายหนาสิเอางามไปของต้องขายหนาไปเดียว
<laughs> บ่ บ่ก็บ่ได้ว่าเขาลืมคิด
ถ้าปกติไทยผู้เดียวก็ใส่ได้เอฟเฟกต์นี่
ไปติดหยัง
บ้านป่า ภาพรวมๆ ก็ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้าน นั่นแหละปึ้งปังปึ้งปัง สิกะว่าสิยิ่งใส่ปั๊มน้ำมันให้มันแบบว่าขึ้นในหนังนะบุ้มนะเดาเอา เพราะว่า ถ้ายิ่งมาถึงน้ำมันนี่เพราะว่ามันจะรุนแรงกว่านี้อีก เดาเอา เศร้าซะ หยุดเถอะพักเถอะ เอ็มไม่สูญเสียหลายกว่านี้ เป็นเรื่องระหว่างสองประเทศ
โอ้ย
เฮาก็ได้แค่ให้กำลังใจเนาะระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านกับบ้านเรา
อ่านฟังหนึ่งถามเด้
อ้ายเอ้ยบักลาเอ้ย
วนอยู่นี่
คือว่าสิแล้วแล้วมันหยังสิได้เศร้าบ่ดอกผู้เจ้ามันเสียงดังแฮง ได้ยินนี่แม่นบ่ โอ้ก็รู้แล้ว เร็ว บ้านมันก็บ่มาตัด
บ่รู้ว่ากันครับ แต่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สิเร็วอยู่ ตอนที่ไป
ไม่ได้กินข้าวหมู่เขาเจ้ากินแล้ว ที่เราไปกินร้านบ่นี่มาแล้วที่ถังนี่ หมู่เขาได้คนละถังละทำความสะอาดจากถังนี่ มาสิ ถังนึงได้เต็มถังบ่
เต็มอยู่เด้อ เกือบเต็ม คิดว่าพอดีพอดี
ไปเฮ็ดได้หลายก็ได้หลายไม่มีเงินน้อยไม่ค่อยวาสนานะคะ ถ้ารวยอยู่แล้วผู้ใดมีเงินถุงเงินถังอะ ความสุขของใครของมัน ต้องหามึงเจ้าเอ้ยหาเงินไปซื้อขนมให้ลูก คือว่าบ่ลูก
ว่าเป็นหยังมันคือเข้าแต่เกือบ
มันต้องถอดเกิบใส่
ว่าคือเอาเธอคือเอาเฮ็ดมูลอีกคุยกันแท้
บ่สิถอดเกิบออกตอนยังมัน
แทนที่พูดไปมัน โอ้บักหลาเลย โทรศัพท์ก็ถือแดดอาบแดดนี่เอ้ยพวกมัน
สามเครื่องสี่เครื่องเนาะโอ้ มันได้หลายเครื่อง
ธุรกิจ คุณมันหอนด้วยสารหอนมันสิระเบิดมันถือแดด มันเตือนเอง โอ้ย เศร้าเด้อ มันถือแดดไหม
เจ้ากระตั้งเซฟอยู่ที่ละ
บวมมาให้แล้วฉุกเฉินให้จังไดตอนนี้ แม่มันถือแดด
แต่น่าจะหยุดก่อนก็ได้ครับ ถ้ามันร้อนเกิน
เขาเฮ็ดอีหยังกับมันเนี่ย มันร้อนมากอ่ะ
จะตั้งใส่แดด
ลองกดออกมั้งครับเลื่อนออก
อุ้ยมันร้อน
มันปิดแล้วมัน
ไปแล้วแล้วอีกสองเครื่องเครื่องกับพี่นอกอีกแล้วมันแดด อุ้ย
ต้องปิดพักมันไว้ครับถ้ามันร้อนเกิน
อีกเครื่องนึงนอกไปแล้วมึงเจ้า
โอ้ นั่งท่าใดก็บ่คักเว้ย
อันนี้ก็สิระเบิดอีกด้วยนี่มันร้อน อันพี่ไอมันเป็นสิละเครื่องไหนใช้งานเยอะมันก็จะร้อน อุ้ยเครื่องนี้ไปแล้ว อุ้ย ร้อนอีหลี
ก็ฮ้อนแล้วเนาะมันก็ตากแดดตากแดดเนาะ
มันถึกแดด พี่ ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวมันก็นั่นดอก
ต้องลำโพงกับพอดีเลยโอ้ยร้อนมากโอเคค่ะ สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็จอบเบิ่งข่าวไม่ได้จอบหรอกตั้งใจดูแหละอยากเบิ่งแน่บ่อยากเบิ่งแน่เบิ่งข่าวสารบ้านเมืองเนาะเฮาซอยหยังบ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกท่านนะคะ คิดเบิ่งว่าถ้าเป็นเอาเป็นคนในประเทศนี้พอแล้วถ้าเกิดเอาเป็นคนในครอบครัวเฮาล่ะบ่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอก โทษนะเถอะ
อืม
โทรศัพท์น็อกไปแล้ว แดดส่องก็แดดอยู่ข้างหลังโทรศัพท์แม่มือเจ้ามันค่อยหลบแดดยับเข้าไปเรื่อยๆแต่บ่เข้าข้างในเพราะว่าหมากไม้มันสิไปตกใส่พื้นแล้วมันสิแดงมันสิด่างนะมันก็จะบ่ดูไม่สวยงาม ขยะก็จะประมาณนี้ก็คืออันนี้สิเฮาบ่เอาเด้อ มันแห้งไปแต่ว่าเก็บรวมๆแล้วมันก็สวยงามแต่เก็บทำความสะอาดแล้วมันอยู่ถังเดียวกันบ่มีขยะบ่มีไม้แห้งบ่มีไม้เปียกไม่มีกิ่งไม้
ไม่มีไม่มีควน
มันก็จะสวยงามไม่มีขั้ว
ไม่มีควนบ่
ไม่มีขั้วขั้วเหรอขั้วนะ
ไม่มีขั้วไม่มีขั้วบ่
ขั้วก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว มันก็ว่าภาษากลางตก เป็นแบบนี้ เห็นไหมอันนี้ก็ออกแล้วเนี่ย อันนี้ก็ออกนะคะ อุ้ยแต่เดี๋ยวเศร้าบอก หนึ่งเสียงดังสอง แดดมาส่องโทรศัพท์มันก็อาจจะเกิดอันตรายเกิดความเสียหายกับโทรศัพท์ ทักทายจ้า เป็นไงล่ะเปิดได้บ่ล่ะ ไปใส่ตู้เย็นไว้บอกได้แล้ว
มันต้องพักเครื่องมันก็เซาแหละครับ
ฮ้อนมั้งเจ้าพอมือมานี่ฮ้อนนี่เหลี่ยม มันเปิดบ่ได้อีกมัน บ่ใส่ตู้เย็นมันจะเป็นยังไงได้บ่
เดี๋ยววางไว้แต่มันก็หาย
กับพักธรรมดาก็ได้ครับ
บ่อยากให้มันเย็นมา
โอ้ยวางไว้ก็ธรรมดาเดี๋ยวมันก็นั่นไปใส่ตู้เย็นสิมันสิพังหันเดี๋ยวมันชื้น
มักเที่ยวอีหลีเด้อนั่นเห็นบ่มีคนมักข่อยมักหรือชอบ บางคนก็ว่า กล้องมันคือสั่นแห้งแท้โอ้ประทานโทษจ้ะ คนฮักข่อยก็มีคนสร้างข่อยก็บ่อึดเอาไป ธรรมชาติของมนุษย์โลก สบายดีจ้าแม่นกติดตามอยู่เด้อจ้าจากสปป.ลาวนะคะ ชื่ออะไรคะเนี่ยมันอ่านไม่ออกเดี๋ยว โอ้ขันทองว่ะขันอ่านผิดกับประทานโทษนะจ๊ะ สวัสดีครับคุณขันทอง ทักทายจ้า ฟินค่ะไอ้คนเล่าวก็ไปอยู่หลายเด้ออยู่นี่รู้จักอยู่ มาอยู่หลายมาแต่งงานมาทำงานมาอย่างเนาะ เส้นทางการเข้ามาก็หลายรูปแบบบางคนก็มาโตที่นี่บางคนก็มาเกิดที่นี่ โอ้ยสิก่อนโอ้ยไม่ได้ใส่ มันขึ้นไปกดปิดยังไงมันก็เจ้าขึ้นมาเพื่อแต่ว่าลูกน้องกันนิสัยดีอยู่ พึ่งน้อยแอน โอชิสวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ จังหวัดโล่ยค่ะ อยู่บ้านเสียว ช่วยกันเก็บอันนี้คือเหมา อันนี้คือเหมาทำนะคะขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณค่ะ อ๋อทำธุระเรื่องเอกสารลูกน่าจะเป็นเดือนหน้าเอกสารลูกยังไม่นัดไม่ได้เพราะมันปิด ก็เลยต้องถ่ายจนได้ธุระแล้วก็บินกลับด่วนค่ะ น้องๆอยู่บ้านเขาค่ะห่างจากนี่ไป80 กว่ากิโล น้องๆเขาเวลาส่วนตัวของเขามีกิจกรรมของเขาเตะฟุตบอลโซเฟียก็ไปกับเพื่อน คือเขาไม่ได้มานั่งเลี้ยงเขาดอกเพราะว่าเขาก็ต้องอยู่ในสังคมเด็กหน่อยของเขา อยู่บ้านพ่อจ้ะเขาอยู่บ้านพ่อเขาอยู่บ้านเพื่อน ยังบ่มีกำหนดด้วยว่าเฮ็ดธุระแล้วถ้าซื้อตั๋วเครื่องบินก็ย้านได้เปลี่ยนนะข้อยก็เลยว่าเออก็ทำให้เสร็จค่อยซื้อก็ได้ ท่านมีติ่งบ่น้อ ต้องถามเบิ่งหลายๆอย่างหมู่เจ้าบ่หยังบ่ได้จริงๆเขาก็พ่อเขาก็โอเคแหละ ให้กินได้จ้ะลูกมันใหญ่ดีจ้ะ
เอาเลยจ้าตามสบายค่ะ รีบอ้วนเราเองนะคะ รีบกิน
ถั่ว อยากไปเก็บมันเมื่อยไหมเจ้าว่าซื้อ หลายคนน่ะ คนไทยหลายคนน่ะ ที่ว่าเขาปลาก็มีเด้คือซื้อกินอย่างเดียว แต่คนไทยหลายๆก็ไปเก็บมาเองเก็บมาไว้กินเองมั่งใส่ซองฟีดไว้ไปเฮ็ดขนมไว้เฮ็ดนี่หยังที่ ถ้าสามารถเฮ็ดได้อะ บางคนเขาก็ซื้อบางคนก็ไปเก็บมาเอง เก็บขายแน่เก็บมาใส่ซองฟิตแน่คนที่เขาสะดวกที่ไปเก็บคนที่ขยันคนที่เขาบ่ คือสะดวกของใครของมัน บางคนก็ร่างกายบ่ไหวข่อยนี่ก็ร่างกายบ่ไหวแต่ข่อยก็ ถือว่า เงินมันออกไปเงินก็ต้องเข้ามา ขอบคุณค่ะ อยู่เมืองไงโลยหมาจ้ะโลยหมา LOIMAA อุ้ยมันอีกแล้ว ร้อย มันฮ้อนมั้งเจ้า โทรศัพท์นอกไปเครื่องนึงแล้วมันแดดไง แต่จริงๆข่อยเป็นคนอยู่ จังหวัดราชสี แต่ตอนนี้เขาอยู่โลยมา ที่บ้านมูส่วนลูกอยู่จังหวัดฮัมเมลินนะ โอ้3 เมตรคุณไปสิไปอ่านออกเนี่ย ดูเครื่องนี้ได้ไหม ไม่ได้ยังเปียกแบบ หนาว อ่านทั้งนี้เพราะว่าอย่างมันไม่เห็นหง ไปอยู่โทรศัพท์จะเบิ่ง TikTok อ่านนะ เข้าเครื่องนี่บ่ได้ จะติ มันอยู่ไกลมันเจ้า <coughs> ที่บ่เห็นหุ่งหรอก ขอโอกาสแม่เด้อ แม่นก แซ่บ เออได้แล้ว อ่าน อยู่ไทยกัมพูชากำลังรบกับไทยเราค่ะ ขอให้ทุกคน ถอยห่างออกจากกันซะ แม่นกขายอะไรคะขายบลูเบอรี่จ้ะเอา มีอันนี้คือมีลูกค้าจองหมดแล้วจ้ะถ้าแค่ว่าถึงเวลาอันนัดไปเขาก็มานัดอาจจะนัดเจอกันจุดไหนจุดหนึ่งหรือมารับที่นี่สินะ อันบริษัทหนึ่งบริษัทก็ไปเป็นลูกน้องบริษัทหนึ่งก็หลายบริษัท บริษัทเนี่ย พนักงานนก บอกว่าได้ตัวเสีย เพราะอ่านตรงนี้เด้อเพราะว่า มันบ่เห็นงง ขอให้ทุกคนปลอดภัยจ้าทั้งสองประเทศแล้วการสูญเสียบ่เชื่อว่าประเทศใดก็บ่อยากให้เกิดขึ้น น่าปวดแล้ว ฟัง ขายผลไม้จ้าบลูเบอรี่จ้าขายเห็ดด้วยจ้าแต่ช่วงนี้ เน้นที่บลูเบอรี่ เน้นบลูเบอรี่ก่อนตอนนี้ ถ้าบางบลูรี่มันบักดำเบิดมันบ่ มักอะไรเพิ่นว่าอย่างว่ามักแดง ขั้วลูกกะ อ๋อภาษาอังกฤษเหรอ
เรดเบอรี่
แม่นบอก
เรดเบอรี่
red berry เหรอใช่เหรอ
แมน
เออแล้วเก่งภาษาอังกฤษ จบมาจากไส university
University บ้านบางหัวเลย บางหัวเลยซิตี้
อยากกินสดค่ะเดี๋ยวไปกินอ่างเด้อ แบบนี้นะ กินนะกินลูกง่ามมาเนาะรักตัวเองไหม พวกที่เขาทำแล้วนะ จะมีความหอมอันนี้ก็สุกหอมแล้วจะมีหอมเปรี้ยวหวานฝาดเค็มนัว มีประโยชน์ แก้วแดงมันกินหมาก โอ้ย บักลา เพื่อนกันนะของมึงเอื่อยเด้
คนอยู่นี่ สิแล้วไปจักเที่ยบ่เดี๋ยวนี้
เพื่อนเขามักเจ้าสิ
เออจังว่าอยู่
มาอยู่คนเวียนก็เศร้า
มันเป็นวนครัวแต่มื้อนี้
อ่อนกว่า
เออ
มันไม่เขามักเบลเบล
<laughs>
เขาตัดมาได้แล้ว
เขารักเธอ
เขารักเธอเธอไปบอกเขาสิไปสิ
เมื่อยามไปบอกว่ามื้อมาใหม่เดี๋ยวบอกเพิ่น
เอาไป <laughs>
อัน คือมันผู้เราสองคนเพิ่นสิไปช้อปปิ้งเพิ่นเพื่อนผู้เดียวเจ้าค่อยมาให้ใหม่เดี๋ยวบอกมาให้อัน ขับใหม่เดี๋ยวบอก
<laughs>
คือรุ่นเดียวกันกับเบลนี่
เป็นไปได้ครับ ที่สิบ่ซ้ำเสร็จว่าซื่อ
แต่ผมมันก็บ่เหลือแล้วผมก็มันงงอยู่ละ
บ่กับว่าเหลือตอนนี้
แพ้สมพู่บ่
อันนี้ครับ
แพ้สมพู่บ่
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
อันนี้คือโทษกรรมพันธุ์
<laughs>
ก็ล้านเบิดแล้ว
อย่าโทษคนนั้นคนนี้ค่ะ
เนาะกรรมพันธุ์
พ่อนี่ไปเบิดแล้วบ่
พ่อกับหัวล้าน
บ่
ตากับหัวล้าน
ว่าเป็นหยังคู่มือเลยเขาเฮ็ดโกนหัวกับใส่วิก
เอา เอาก็นึกว่าไปปลูกบ่
ถ้าผมบางตอนนี้เขาจะเฮ็ดแบบนี้เห็นปะ ภาษาสักกำลังเดือนถ้าผมบางแล้วเขาจะสักให้เป็นไล่ผมเป็นคือผมเลย
เขามีปลูกแล้วเดี๋ยวนี้เขาปลูก
เลี้ยวไป
คือว่าไปปลูกบ่ครับ
แล้ว ไปปลูกแล้ว
กูคือพักขึ้นยานี่บ่
เออนั่นแหละไป
มันขึ้นไหมฮึแต่หลายคนเห็นเขาอัน
คือ ก็นั่นเด้ดิวน่ะเด้ก็ปลูกเด้ล่ะ
เขากระดำคือจังดำเข่าอยู่หัวล่ะ
เขาไปถอนออกมาเขา
มันสิเก็บบ่ฮึ สิเหลือบ่
เสียบลงเสียบลง
อุ้ย
ที่จังเขาดำน้านี่ละมั้ง
บอกว่าน่าจะเจ็บอยู่แล้ว
อันนี้ก็ล้นด้วยกันผมนี่เป็นกรรม ดูข่าวระเบิดลงที่ศรีสะเกษฮะ
ฮอดศรีสะเกษแล้วบ่
หรือยังคะมีคนเสียชีวิต
โอ้สิได้ถามข่าวลิซ่าอยู่ตัวสันบ้านนางอยู่ศรีสะเกษ
ด้วย ทั้งเจ็บ ขอทุกคนปลอดภัยดูข่าวค่ะได้ดูข่าวอยู่นะคะ คือเป็นคนตามข่าวคอยน่ะตามข่าวอยู่แล้วข่าวมันเนี่ยมันเป็นระดับชาติแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับจุดไหนก็ช่างประเทศไหนแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่เฮาก็ถือว่า มันเป็น เนาะ มนุษย์ทำกันเองแหมมันภัยธรรมชาติเด้ ส่วนบ้านเฮาเฮาก็ว่าบ้านเฮาถือ แล้วบ้านเราก็ต้องปกป้องบ้านเราส่วนฝั่งเขาเขาก็ปกป้องบ้านเขา มันก็มีการ
คนประชาชนอยู่แล้วรับ
ไม่มีใครยอมใครไงก็เหมือนผัวเมียถ้าต่างคนต่างแรงใส่กันแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมี จุดที่ต้อง มันต้องเคลียร์กันอะนะ
คนที่รับกรรมก็คือลูก
คนที่รับกรรมก็คือ
ประชาชนอยู่แล้ว
ทหารก็มีก็ต้อง
ประชาชนก็มี
ทำงานหนักขึ้นประชาชนก็อยู่แบบระแวง คนในชาติก็เป็นห่วง คนในชาตินำกัน การสูญเสีย แล้วไม่เห็นข่าวแบบนี้เนี่ย ว่าอย่ามันคือจังสมัยตะกี้ มุเจ้าได้เบิ่งหนังเรื่องไหนบ่ไอ้ เรื่องหยังวะ
เห็นแต่
สงครามเวียดนามเนี่ยแม่เด็กน้อยเจ้าได้เบิ่งบ่หนังกลางแปลง
เออเห็นได้เบิ่ง
เรื่องอีหยังหึ
จักจำบ่ได้แต่ว่าจำได้อยู่แต่
โอ้เขาถ่ายชีวิตจริงไว้เด้ เขาไปลงไปถ่ายมันชีวิตจริงหนังกลางแปลงตะกี้น่ะเป็นเด็กน้อย คือเด็กน้อยให้มันก็อยู่กับน้องเนาะ ก็งิ่ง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 ก็เล่นบางเทื่อทหารก็เขาก็เฮ็ดบ่เห็นแม่บางคนก็แบบ เขาก็ฝึกมาแบบนี้เห็นว่าศัตรูคือ ศัตรู แต่ที่มีเด็กน้อยรอดมาน่ะ คอยเรื่องหนังกลางแปลงทั่วไปน่ะคอยเห็นคอยให้ น่ะเป็นเด็กน้อยใส่เกือบขีบไปนั่งเบิ่งกับซุ่มผู้เฒ่าหนังกลางแปลง หนังกลางแปลงคือหนังแบบบุญแจกข้าวบุญบ้านจังซี่นะ จำได้สนิทได้หนังเรื่องนี้นะที่สงครามเวียดนามอ่ะ หนังกลางแปลงนะคะ อย่าเถอะเศร้าเถอะก็อยากให้ไปนั่นแล้ว มันไม่ได้เกิดกับตัวเราแต่ว่ามันก็อยากเกิดขึ้นกับใคร คิดบางมาถ้าเป็นคนในครอบครัวเราล่ะถ้าเป็นเพื่อนเราล่ะแล้วเราเป็นคนในศาสตร์อีกทหารต้องเหนื่อยอีกทหารคือหน้าที่ เป็นรั้วของชาติปกป้องชาติแต่ว่า เขาเกิดดีที่สุดเฮ็ดหน้าที่ของไปปกติเนาะแต่เป็นชายแดนปกติจะไม่มีการสูญเสียซะ ข่าวทั่วโลกอ่ะ ฉันว่าสีกากอกอะว่าดังตอนนี้ข่าวนี้มาแซงละ แต่ก็อย่ามันเกิดขึ้นหรอกอ้าวใครคิดว่าเป็นมนุษย์โลกแล้วไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
เห็นแต่อิสราเอลเห็นแต่พวก
อิสราเอ
รัสเซีย
ลโอ้หลายประเทศตอนนี้ที่สงครามที่
รบกัน
เรื้อรังมาตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยจนฮอดคู่มือนี่ จนว่าสิเขาอันไปเผาถ่านแล้วก็ยังได้ยินข่าวอัน ไม่เคยมีวันหยุดนะ คือรบไม่มีวันหยุดนะ
ครับ
ก็เหมือนยูเครนกับรัสเซียก็ยังไปกันอยู่ ถ้าภาคเหนือยูเครนติดกับเฮาบ่เนี่ย
ติดแล้ว
ก็ติดกับรัสเซียเลย
แม้แต่ว่าไม่มีเสี่ยวหนึ่งกับใกล้ๆกัน เฮาน่ะติดกับรัสเซียแผ่นดินสามารถขับรถเข้าไปได้เลยแต่ตอนเขาปิดด่านเพราะว่านาโต้ ตั้งฐานทัพอยู่ชายแถบชายแดนรัสเซียฟินแลนด์ โอ้บักหลาเอ้ยมึงไปไกลๆแล้วมึงขี่กับมาอยู่เนาะ เด็ก5 ขวบเสียไปแล้ว2 คนค่ะ ที่ว่าเอาอยู่เท่งกระบะมันไม่ไงให้ย่ายนะให้โอ้ยเนาะต่อหน้าต่อตากลับต่างประเทศแล้วเหรอคะยังค่ะยัง ไม่เสร็จธุระค่ะถ้าเสร็จธุระก็กลับค่ะ ลูกเล่านี่ก็เป็นทหารเด้เป็นทหารใหม่ ภาคใต้ก็
สิปลดแล้ว
ภาคใต้ก็ นั่นล่ะสามชายแดนภาคใต้ ก็มาตลอดตลอดตลอดวันนี้มา เขมรไทย ภัยธรรมชาติทั่วโลกตอนนี้มีหลายประเทศบัดนี้ภัยสงครามก็คือ เกิดจากมนุษย์ทำขึ้นมา
อืม ธรรมชาติเกิดจากมนุษย์ทำมา สร้างนั่นสร้างนี่ทั้งใต้ดินทั้งลอยฟ้า
เออทั้งแผ่นดินไหวสตอมอหยังอีกคันนี้ก็โอ้ มนุษย์โลกมันเป็นจังซี่แหละแต่ทุกอย่างก็ค่อยเลือนหายไปจากโลกใบนี้
ก็ไปอยู่ดาวอังคารแทน <laughs> ไป
โอ้เฮาบ่ได้ไปอยู่ดอกเฮาต่อยก่อนแล้วตุยก่อน
เอาตายก่อนบ่ เขาตุยก่อนแล้ว
ตุยก่อนแล้ว รุ่นลูกรุ่นหลานหยังก็ว่าไป เศร้าดอกมื้อเจ้าเพราะหยังเสียงมันดังแฮงประทานโทษหลายๆเด้อมื้อเจ้าเดี๋ยวข้อยสิมาไล่ใหม่
แดดก็พอแดดก็สิ
ข้อยลงไปข้อยก็เบิ่งข่าวแล้วบ่แม่นเศร้าดอก อุ๊ยมันไหลมากเลยเนี่ย ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวคุยกันใหม่นะคะนี่มื้อเจ้าบลูเบอรี่จ้าอันนี้ เก็บจริงทำจริงค่ะบ่ได้การละครจากแต่ว่าข่อยเฮ็ดได้น้อยข่อยก็เอาซ้ำ เอาเท่าที่เราทำไหว ดีกว่าไปนั่งเพ้อเจ้ออยู่เรือนเดี๋ยวเบิ่งเพดานเบิ่งโทรทัศน์อันยังเฮ็ดกับหมู่ได้เงินติดมือมาเอาไว้ไปซื้อของใช้ ของกิน เออ เขาถามว่าเคยหยังแน่ถ้าไปถ้าสิ้นถ้าตุยไป เคยเก็บบลูเบอร์รี่บ่ นั่น เดี๋ยวตอบที่มาบ้านถูก ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ โทรศัพท์สินอกเพราะว่าแดดมันส่อง ไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ยยังบ่ได้ปิด สิอยู่ท่าใดมือเปียกหมดท่านได้เฮ็ดเวียกมือเปียกแล้ว